จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับรอบคัดเลือกนะครับของฟุตบอลโลก 2026 นั่นเองนะครับผมประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมก็ตอนนี้นะครับหลายทีมยังคงเปิดโอกาสตัวเองนะครับในการที่จะลุ้นผ่านเข้ารอบสุดท้ายให้ได้นะครับผมแต่ว่าบางทีมนั้นก็ไปแล้วเรียบร้อยตกรอบไปแล้วนะครับผลงานก็ไม่ดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับผมแต่ก็ บางทีมได้โควต้าแน่นอนแล้วนะครับผมก็ยังต้องแข่งต่อในโปรแกรมที่เหลือด้วยนะครับผมทำให้ตอนนี้ทีมที่ผ่านเข้ารอบนั้นกลายมาเป็น 13 ทีมแล้วนะครับถ้านับรวมเจ้าภาพแล้วนะครับยุโรปกับแอฟริกาตอนนี้ยังไม่ได้โควต้านะครับผมยุโรปก็เพิ่งเริ่มแข่งไป 4 เกมนะครับผมส่วนทางด้านของ แอฟริกานั้นก็เกือบจะจบแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าทีมไหนได้โควต้านะครับที่จะผ่านเข้ารอบนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมส่วน CONCACAF แน่นอนตอนนี้เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับที่จะได้ 3 ทีมที่จะผ่านเข้ารอบนะครับตามครบโควต้าที่กำหนดก็คือ 6 ทีมนะครับผมซึ่งรวมเจ้าภาพไปแล้วนะครับนั่นก็คือแคนาดาเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกานะครับก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่า 3 ทีมที่ว่านี้จะเป็นใครเดี๋ยวรอลุ้นกันแน่นอนนะครับส่วน CONMEBOL อเมริกาใต้นะครับนอกจาก Argentina ที่ผ่านเข้ารอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมยังมีบราซิลและ Ecuador ที่ได้โควต้าการันตีว่าเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับผมยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 2 ทีมนี้ด้วยนะครับส่วนเอเชียนะครับผมก็จบรอบ 3 มาได้เข้ารอบครบ 6 ทีมแล้วนะครับผมก็มี Iran นะครับ Uzbekistan เกาหลีใต้ Jordan ญี่ปุ่นและ Australia นะครับผมก็ 6 ทีมนี้ผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับยังขาดอีก 2 ทีมที่จะต้องแข่งกันในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันว่า ทีมไหนที่จะได้ผ่านเข้ารอบ 2 ทีมสุดท้ายนะครับผมก็การจับสลากจะมีขึ้นในเดือนหน้านั่นเองรอติดตามกันในส่วนของ AFC นะครับส่วน Oceania 1 ทีมการันตีเข้ารอบสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับนั่นก็คือ New Zealand นั่นเองนะครับเพราะว่าได้1โควต้านะครับหลังจากปรับเปลี่ยนเพิ่มมาเป็น 48 ทีมแล้วนะครับส่วนนิวคาเลโดเนียนั้นยังต้องลุ้นนะครับว่าจะเข้ารอบหรือไม่ในรอบของ Inter Playoff นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่าในเดือนกันยายนนะครับอีก 3 เดือนข้างหน้าจะมีทีมไหนที่จะเข้ารอบสุดท้ายได้สำเร็จหรือมีทีมไหนที่จะต้องร่วงตกรอบไปอันนี้รอติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวอีก 3 เดือนข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งใน YouTube Short นะครับเจอกัน